ผัวหล่อเกินไปจนเมียหวง ติด GPS ไว้ติดตามตัว ผัวทั้งทำร้ายขอหย่า แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอม เรื่องราวชวนอึ้ง หลังมีผู้พบเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง นั่งร้องไห้อยู่ริมถนนที่ประเทศจีน สอบถามจนทราบว่าเธอถูกสามีไล่ออกจากบ้าน และสามียังขอหย่ากับเธอมาโดยตลอด แต่ฝ่ายหญิงยืนยันจะไม่ยอมหย่า เหตุเพราะสามีหล่อเกินไป จากรายงานของสื่อท้องถิ่นระบุว่าหลี่เซีย วัย 23 ปี ถูกหวังฮง ผู้เป็นสามีทำร้ายร่างกายมาตลอดระยะเวลาที่ร่วมชายคาเป็นสามีภรรยากัน ฝ่ายหญิงเผยว่าในครั้งแรกที่พบกัน หวังฮงดูเป็นหนุ่มรูปงามที่สุภาพและออกจะขี้อายหน่อยๆ ทั้งคู่ประทับใจซึ่งกันและกัน และตกลงแต่งงานกัน หลังคบหากันได้เพียง 2 เดือน อย่างไรก็ตาม หลังร่วมชีวิตกันแล้วกลับไม่เป็นอย่างฝัน ทั้งคู่มีปากเสียงกันเป็นประจำ และเริ่มลุกลามเป็นการลงไม้ลงมือ หลี่เซียบอกว่าเธอและสามีต่างฝ่ายต่างใช้กำลังกันทั้งคู่ แต่เธอสู้แรงสามีไม่ไหว และมักจะเป็นฝ่ายถูกทุบตีมากกว่าเสมอ และทุกครั้งที่เกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้น เธอจะออกจากบ้าน กลับไปร้องไห้ที่บ้านของพ่อและแม่ ก่อนที่สามีจะตามมาง้อ ขอโทษและรับเธอกลับไปทุกครั้ง แม้เพื่อนๆจะบอกให้เธอหย่ากับสามีคนนี้ซะ แต่หลี่เสียยืนกรานเสียงแข็งไม่ยอมหย่า และหนักถึงขั้นที่ตัว หวังฮง สามีของเธอขึ้นศาลฟ้องร้องขอหย่าขาด แต่เจ้าตัวก็ยังปฏิเสธไม่ยอมหย่า และให้เหตุผลว่า สามีของฉันเป็นคนรักแรกของฉัน และเขาก็หล่อขนาดนี้ ช่วยบอกหน่อยสิว่า ฉันจะไปหาสามีที่หล่อเท่านี้ได้จากไหนอีก แต่ฟังความก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย เมื่อฝ่ายสามีเองก็เปิดใจว่า เขาก็รักภรรยาจริงๆ แต่เขาทนพฤติกรรมของฝ่ายหญิงไม่ไหวแล้ว เพราะภรรยาแสบคนนี้ขี้หึงจนถึงขั้นเสียสติ และค้นหาเบาะแสว่าเขานอกใจเธอหรือไม่ หนักไปกว่านั้น หลี่เซียยังแอบติดโปรแกรม GPS ติดตามตัวไว้ในโทรศัพท์ของเขา แถมยังซ่อนกล้องไว้ตามมุมต่างๆในบ้าน ระแวงว่าสามีสุดหล่อจะแอบนอกใจ ทั้งที่เขา ไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างว่าเลย แม้แต่ครั้งเดียว ด้วยพฤติกรรมเหล่านี้เขาเลยฟ้องหย่า แต่เมียก็ยืนยันว่าจะไม่หย่า คุณคิดดูเอาเองว่าเมียผมประหลาดขนาดไหน ขนาดผมทุบตีเธอทุกวัน แล้วบอกว่าผมจะหย่า แต่เธอไม่ยอม ฝ่ายชายให้สัมภาษณ์กับสื่อ หลี่เซียแก้ต่างว่า เพราะสามีเธอหล่อมากขนาดนี้ ต้องมีผู้หญิงมากมายอยากเข้าหาเป็นธรรมดา และที่เธอทำทั้งหมดนี้ลงไป ก็เพราะความห่วงใยทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม รายการทีวีรายการหนึ่งของจีน ได้จับทั้งคู่มานั่งไกล่เกลี่ยปัญหากัน ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะแจ้งข่าวสุดเซอร์ไพรส์ เหตุผลสำคัญจริงๆ ที่เธอไม่ยอมหย่า เพราะตอนนี้เธอกำลังตั้งครรภ์ และฝ่ายชายก็เพิ่งรู้ข่าวนี้พร้อมกับทุกๆ คน หลังทราบเรื่องหวังฮงตกใจมาก แต่เขาก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบดูแลครอบครัว และยอมที่จะไม่หย่ากับภรรยาอีก แต่ขอให้ภรรยาปรับปรุงตัว และเรียนรู้ที่จะเชื่อใจกันเสียที เพราะไม่อย่างนั้นก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่รอดแน่ๆ ซึ่งหลี่เซียก็สัญญาว่าจะทำตามที่สามีขอร้องทุกอย่าง